นี่สละ ดิน เอ่อ สลามเนื้อดินเบา ก็จะมีเนื้อแบบนี้ เนื้อก็จะแบบว่ายืด อันนี้ก็จะติด
อ้าววิดีโอไหนก็ลงยูทูบด้วยนะ
ก็จะติดนะ มันก็จะติดเป็น จะติดสลามบลูเบอร์รี่นะ ก็จะออกแบบว่าเป็นสีม่วงนะ ตรงเนี้ยมันจะเห็นเป็นประมาณตรงนี้นะ
รีบรีบอัพลงเดี๋ยวเขาต้องต้องลบวิดีโอด้วยเครื่องเต็ม
ก็ลองจิ้มจิ้มดูนะ มันก็จะมีเสียงจิ้มนะ เสียงจิ้มของมันก็จะแบบว่าฟินมากเลยนะ ฟังดูนะ ก็ยืดเลยนะ ยืดมากเลย นี่ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราก็มารีวิวสไลม์ที่ทำให้เสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะ มันเป็น มันจะเหมือน มันจะแบบรูปร่างลักษณะก็จะเป็นสลามนะ แต่ว่าเนื้อของเขาก็จะเป็นดินเบา แต่ว่าจะไม่ได้เหมือนดินเบานะ ลองดู คือแบบถ้าทำอย่างนี้แล้วมันก็จะติดพื้นลงไปเลยนะ ก็จะจิ้มได้ด้วย ค่ะ เดี๋ยววันนี้นี่นะ ขอลาไปก่อนนะ
อย่าลืมกดติดตามด้วย
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าไม่กด ถ้าไม่กดก็ กดไลค์ด้วยก็ได้นะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็ห้ามด่านะคะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ในสิ่งที่ดีๆนะ อย่าด่านะ ผิดตรงไหนก็บอกคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลย บ๊ายบาย